Hello Thailand.
จัดกันตัวใหญ่ๆแล้วก็
Hey, D J. You're listening to D J.
อ่ะ เราอยู่ที่น้ำตกวังเณรครับ ก่อนอื่นก็กว่าจะได้ที่นั่งนี่ต้องแบบ ใช้ความสามารถมากครับ เพราะว่าคนเยอะสุดๆเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศต้องบอกว่า โอ้โห เหมาะกับการเล่นน้ำมาก สาวๆก็เยอะครับ นี่ครับซูมให้ดูก่อนเลย แจ่มๆเลยครับเนี่ย อ่า จะเยอะไปไหนนี่คนนะครับ มาถึงประมาณเที่ยงเกือบไม่มีที่นั่งครับ แต่ว่าใช้ความสามารถพิเศษในการหาที่นั่งก็ ได้ที่ วี ไอ พี อ่ะ กินข้าวกันก่อนดีกว่าครับเรา นี่นะครับ ยายหลับแล้วครับยาย
หกขวดเท่าไหร่นะคะพี่ หกขวดสี่ร้อยยี่สิบบาทครับผม ยี่สิบบาทซื้อหกขวดขึ้นไปมีของ
จัดกันไปแบบคนเยอะๆเลยครับวันนี้ โอ้แน่นแน่น ต้องบอกเลยว่าแน่น เฮ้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  แน่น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  เฮ้เฮ้ อ่ะอยู่ที่น้ำตกวังเณรครับ ตอนนี้โอ้โห มันเดือดเย็นด้วยครับ